สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกาเฟอร์ สมุนไพรกระชายขาวจากกู๊ดเฮิร์บสมุนไพรเสริมภูมิต้านทาน พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุก จากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษและเพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาท โทร 094-614-2292 และ 094-897-1111 น้ำฟ้าธัญพัฒน์ดาวรุ่งดวงใหม่ที่น่าจับตา ใครที่เป็นแฟนละครช่อง 3 คงคุ้นหน้าคุ้นตากับเธอคนนี้แน่นอนครับ สาวน้อยมากความสามารถ น้ำฟ้าธัญพัฒน์ภัทรธีระชัยเจริญ จากบทบาทสาวน้อยผมเปียแห่งบ้านแบ้ ในละครเรื่องกงกรรม ที่เธอรับบทเป็นบุญปลูก สาวใช้ในบ้านของแม่ย้อยนำแสดงโดยใหม่เจริญปุระ ซึ่งแม้จะเป็นเพียงบทสาวใช้ในบ้าน แต่บทบาทที่น้ำฟ้าถ่ายทอดออกมานั้น ไม่ได้ทำให้สาวใช้คนนี้จมหายไปกับเส้นเรื่องแต่อย่างใดครับ น้ำฟ้าธัญพัฒน์เป็นใครมาจากไหน ทำไมช่วงเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมา บทบาทที่เธอได้รับถึงโดดเด่น จนก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกน้องใหม่ของช่อง 3 ได้ เรื่องนี้เรามีที่มาครับ น้ำฟ้าธัญพัฒน์ภัทรธีระชัยเจริญ เป็นสาวน้อยที่รักในศิลปะ การแสดง การร้อง และการเต้น เธอเกิดเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม พศ 2543 ปัจจุบันอายุ 21 ปี เธอมีพี่ชาย2คน น้ำฟ้าเป็นน้องสาวคนสุดท้อง ด้านการศึกษา เธอเรียนระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนพระหฤทัยดอนเมือง ปัจจุบันกำลังศึกษาปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ ภาควิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ชีวิตการทำงานในวงการบันเทิงของน้ำฟ้า เริ่มจากการถ่ายโฆษณาและมิวสิกวิดีโอ ซึ่งผลงานมิวสิกวิดีโอที่เธอได้ร่วมแสดง มีเพลง น้องชายของมาร์คบุญยวี เพลงไม่ใช่เพราะใครของมาริวเบนซ์ AF12 เพลงดีใจของธเนศวรากุลนุเคราะห์ featuring กับป๊อตธนชัย เพลงปาใสหน้าของเอ๊ะจิรากร และเพลงความยุติธรรมใช้กับความรักไม่ได้ของ P2K รวมไปถึงการทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการวิกนี้สีชมพู เมื่อปีพ.ศ. 2558 ในด้านการแสดง น้ำฟ้าประเดิมผลงานการแสดงครั้งแรกในซีรีส์เซน สื่อรักสื่อวิญญาณ ตอนหน้ากากคนดี และยังได้แสดงในภาพยนตร์เรื่อง เพื่อนที่ระลึก จนกระทั่งมีโอกาสได้เจอกับพี่คิงสมจริงศรีสุภาพ ซึ่งเห็นแววทางการแสดง จึงชวนน้ำฟ้ามาแคสติ้งละคร สายลับจับแอป ซึ่งเป็นผลงานละครเรื่องแรกในนามนักแสดงของช่อง 3 แม้ว่าน้ำฟ้าจะเข้าวงการมาไม่นาน แต่เธอก็มีผลงานการแสดงอย่างต่อเนื่อง ในปีพ.ศ.
2560 เธอร่วมแสดงในละครสายลับจับแอป จากนั้นในปีพ.ศ. 2562 เธอร่วมแสดงในละครกงกรรม รับบทบุญปลูก สาวผมเปีย เด็กสายซื่อ ซึ่งถือเป็นบทบาทที่สร้างชื่อให้น้ำฟ้าโด่งดังและเป็นที่รู้จักในฐานะดาวรุ่งคนใหม่ของช่อง 3 และในปีเดียวกันนี้ น้ำฟ้ายังร่วมแสดงในซีรีส์วัยแสบสาแหรกขาดโครงการ 2 ของค่ายบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันในปีพ.ศ. 2563 น้ำฟ้ากลับมารับบทแก้วใจ สาวน้อยแห่งบ้านหนองน้ำผึ้งที่รักในการร้องเพลง และฝันจะพบกับความรักที่สวยงาม ซึ่งบทบาทของแก้วใจที่น้ำฟ้าถ่ายทอดออกมานั้น ตอกย้ำความสามารถที่เริ่มฉายแววทางการแสดง จนสะกดให้ผู้ชมชื่นชอบในฝีมือของเธอครับจากบทบาทและความสามารถในละครทั้งสองเรื่องที่ผ่านมา ช่อง 3 และผู้ใหญ่จึงเห็นแววของนักแสดงดาวรุ่งคนนี้ จึงให้โอกาสเธอก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกละครเรื่องแรก โดยในปีพ.ศ. 2564 น้ำฟ้าได้รับบทในละคร แม่ครูคนใหม่ รับบทเป็นล้อมดาว และไฝดำที่น่ารักน่าหยิก คู่กับพระเอกออกัส วชิรวิทย์ ไพศาลกุลวงศ์ที่เคมีความฟินความจิ้นทะลุจอ จนส่งให้เรตติ้งละครเย็นเรื่องนี้ทะลุ 5.393 และยังต่อยอดความแรงทำให้น้ำฟ้าและออกัสกลายเป็นคู่จิ้นที่แฟนๆอยากให้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง สำหรับผลงานละครเรื่องใหม่ของน้ำฟ้าธัญภัสร์ที่จะได้รับชมกันเร็วๆนี้ก็คือละครเลือดเจ้าพระยาของค่ายอาหลองจูเนียร์เป็นละครแนวพีเรียดดราม่าแอคชั่นสุดเข้มข้น และตามด้วยอ้ายคอยฮักเจ้าที่ร่วมแสดงกับกระทิงขุนนรงค์และอุ้มอิสยาละครแนวดราม่าบ้านทุ่งของค่ายเลิฟดราม่าซึ่งแฟนๆอดใจรอกันไม่นานแน่นอนครับ